บ้าเหรอพี่ดูหน้าพี่ก่อน
ค่ะ
หน้าพี่ตึงขนาดเนี้ยพี่ไปเป็นเฒ่าแก่ไม่ได้หรอกอย่างเดียวที่ลืม
อะไรคะ
คือคำว่า
อีกเรื่องหนึ่งประเด็นสุดท้ายแล้วครับพี่วิลลี่ขาล่าสุดไปเป็นพ่อของนิว
จ้ะ ได้ได้ เออเป็นพ่อของนิวชัยพลน่ะเหรอที่ไปไปขอเขาแต่งงานใช่ไหม
ในใน ใช่ค่ะ ใช่ใช่
รู้สึกว่าเออเรื่องนั้นด้วยความผมสนิทกับนิวมาก
ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกคุณพ่อคุณพ่อตลอดเวลาเขาก็เลยอยากจะให้ไปเป็นผู้ใหญ่สู่ขอให้ในวันนั้นซึ่งเรื่องที่สนุกมากคือ
ค่ะ อืม อืม ยังไงคะ
ครอบครัวของเขาทั้งหมดเรียนโรงเรียนเดียวกันกับภรรยาผมกับพี่ตินาเพราะฉะนั้นครอบครัวนั้น
อ่า อ๋อค่ะ ค่ะ
ทุกคนเลยนะแล้วก็ภรรยาผมเป็นเพื่อนกันหมด
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันกับพี่ตินาไง
อ๋อ
เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เผอิญว่าสนิทกับนิวเพราะถ่ายด้วยกันบ่อย
ค่ะ
นิวก็บอกว่ายกไปพี่วิลลี่ไปเป็นเฒ่าแก่ไหมเราก็แบบว่านิวจะบ้าเหรอพี่ดูหน้าพี่ก่อน
ค่ะ
หน้าพี่ตึงขนาดเนี้ยพี่ไปเป็นเฒ่าแก่ไม่ได้หรอกพี่ยังเด็กอยู่เลยแล้วคนเขาจะเคารพเหรอแต่ก็ไปเป็นให้
ค่ะ ค่ะ อือหือ
เสร็จเรียบร้อยไปเป็นเพราะหนึ่งภูมิใจที่เขาขอเราด้วยนะ
ค่ะ
อันที่สองคือด้วยความสนิทสนมแล้วเราก็รู้สึก
อือหือ
happy มากกับน้องนิวแล้วก็อยากให้ชีวิตของเขาเนี่ยมันมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เขาก็คัดเลือกมาว่าใครที่คุณรู้จักที่ครอบครัวค่อนข้างจะแข็งแรง
ค่ะ
นิวก็เลยมาหาผม
อือหือ
ผมก็บอกว่านิวเลือกให้ถูกคนนะเพราะเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ในอนาคตของนิวเลยนะ
ใช่
ไม่เห็นอาการพี่อะพี่กลัวเมียนะเว้ยนิวจะเป็นอย่างนี้เลยนะ <laughs> พี่กลัวเมียนะเว้ยเฮ้ยเขาบอกได้เลยพี่อย่างนี้แหละดีที่สุด
ค่ะ อือหือ
ผมก็เลยได้ได้โอกาสเป็นเฒ่าแก่ซึ่งเป็นครั้งแรกและณวันนั้นผมจะเฉลยให้ทราบเพราะว่าตอนนี้เขาไปฮันนีมูนกันแล้วนะ
ค่ะ
ผมเป็นพิธีกรมานานผมอยู่บนเวทีผมไม่มีความตื่นเต้นอะไรเลยวันนั้น
ทำไมคะ
เป็นเฒ่าแก่เพราะคุณเอ้ย
เหงื่อพับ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 
เหงื่อซึมซึมยังไม่พอเรียบเรียงคำพูดทั้งหมดมาอย่างเดียวที่ลืม
ค่ะ อะไรคะ
คือคำว่าสินสอดทองมั่นนึกยังไงก็นึกไม่ออกว่าไอ้เงินที่อยู่บนพานนั้นน่ะ
ก็ก็ต้องเรียกว่าอะไร
มันเรียกว่าอะไร
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นเออวันนี้น้องนิวและครอบครัวก็นำเอ่อเงินในพานแล้วก็เพชรพลอยแล้วก็อะไรมาเยอะโอ้โหครั้งหน้าถ้าได้เป็นเฒ่าแก่อีกจะไม่ลืมคำว่าสินสอดทองมั่นแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ <laughs> โอเคค่ะพี่วิลลี่สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากผลงานหน่อยค่ะช่วงนี้
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผลงานต่างๆที่จะได้เห็นกันนะครับอันแรกเลยนะครับเพื่อความบันเทิงของครอบครัวคุณไม่ควรพลาดครับ Hollywood Game Night Thailand
อ่า
อันนี้ทุกวันอาทิตย์นะครับผมแล้วก็นี่ฮะนิลมังกร
ค่ะ
The Reality
อือฮึ ค่ะ
อันนี้ถ้าคนที่ชอบธุรกิจ
ค่ะ
มีโอกาสที่จะสานต่ออะไรก็แล้วแต่อยากได้ความรู้อยากจะมี mentor ที่ให้คำแนะนำจากประสบการณ์จริงดูรายการนี้
ค่ะ ได้ค่ะโอเค
นะครับแล้วก็ละครอื่นๆอีกมากมายนะครับผมขอบคุณมากครับ
เร็วๆนี้ ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ ได้ครับผม
ถ่ายรูปถ่ายรูป